สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองซาด บ้านหนองชาด <coughs> อำเภอ สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม หรือว่าอยู่ อยู่หน้าวัด อยู่หน้าวัดป่า บ้านหนองชาด หนองไผ่นะครับ หน้าวัดก็คือข้างหน้านะครับพี่น้อง ข้างหน้าที่ผมถ่ายไปนะเป็นป่านะครับ นั่นล่ะวัดป่าพี่น้อง หม้องนี้คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์เด็กนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเช้านะครับ แดดดีดี แดดร้อน เหมาะแก่การซักผ้ามาก
ซักบ่นี่
ให้ถือช่วยไหม
เอาบ่ซักบ่
บ่ขี้คร้านซัก
เอา
บ่เมื่อยบ่มีอารมณ์ซัก ซักโลดผู้เดียว
เอาไปดี
ย่างติล่ะไป
คือบ่ไปเอาลงมาซัก
อู
มันหลายปานนั้นบ่
้ บ่บ่หาท่าซักเครื่องเอา
บ่มี
เออ มื้อใดมีเครื่องก็ซัก เป็นหยังคือฟ้าวซักแท้ มันเบิด
ใช่
เบิดผ้าใส่แล้วติ สภาพ ถ้ามื้อวานเราไปซักผ้าเราก็บ่ได้นอน มื้อวานเราก็เลยนอน เราก็เลยบ่ได้ซักผ้าซ้ำ ไม่เป็นไร ผ้าเหลือเยอะอยู่
มีผู้ซักเขาบ่ได้มา
มื้อนี้ก็บ่ได้นอนดอกมันร้อน เดี๋ยวท่าพี่กุ้งเปิดรถจั่งเอาพัดลมลงมาเปิด
ฮะ ยังเหรอ
ว่าท่าพี่กุ้งเปิดรถ เพราะว่ารถเพิ่นล็อกกุญแจไว้เดะ รถคันขนน่ะ
คือได้ล็อกกุญแจ
บ่รู้ ย้านคนไปเปิดทั่วทีปทั่วแดนมั้ง
จะมาเข้าห้องน้ำ
ฮะ
มาเข้าห้องน้ำยัง
บ่บ่ทันได้มาจักเทื่ออยู่ ขวมทางมาก็จะเป็นวัดป่านะครับ วัดป่าบ้านหนองชาดหนองไผ่
ไหลบ่มึง
เฮ้ย ขี้ดินคือเป็นตามีเห็ดเผาะแท้วะ
อืมเดี๋ยวว่ามีจะเห็น
อืม เขาเจ้ามาผูกเปลนอน วันนี้มีป่าเยอะ วัดป่าหนองชาดหนองไผ่ สว่างแดนดินสกลนคร มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนะครับ วัดป่า กกไม้หลาย
แม่บ่เนี่ยเดี๋ยวแม่จะถามหาเด้อ
ร่มรื่นฮะ
เดี๋ยวบอกแม่ว่าแม่จะถามหา
บอกอยู่ บอกอยู่ว่ามาวัด นี่เด้ รถอ้ายฮอดดี้เลาก็มาจอดนอนอยู่วัด อันนี้รถใครเอ่ย จำไม่ได้แล้ว ผลคันสีแดงรถ รถพี่เบียร์นะครับ <coughs> ดอกสะแบง โอ้ เพิ่นเอามาห้อย ประดับในวัดสวยงาม เยอะอยู่นะห้องน้ำในวัด แล้วพี่น้องผู้ใดมางานนะครับ ห้องน้ำอยู่ในวัดเนี่ย เยอะแยะมากมาย หลายหม่องหลายบ่อนมีทุกแก่ทุกมุมครับ คลิปนี้ก็พาจุกผักบัว มาซักผ้า อู้ ในวัดเย็นดี เย็นดีอีหลีพี่น้อง ทีมงานเราบางส่วนก็เข้ามานอนอยู่ในวัดนะครับ บางส่วนก็นอนอยู่ที่ศูนย์เด็กนะครับ มันสิเป็นทางโค้งพอดีล่ะพี่น้อง เป็นทางโค้ง วัดก็อยู่แจทางโค้งนี่นะครับ โรงเรียนศูนย์เด็กก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับผม มื้อแลงมาม่วนมาซื่นนำกันครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหมอลำเพลินเงินล้าน เราเดินทางมาบ่ไกลนะครับ เจ็ดสิบกว่าโล ถึง ถึงได้ประมาณสี่โมงเช้านะครับ เอ้า ต้นบักต้องตัวนี้ แม่นบ่ ต้นกระท้อน อืม เห็นแล้วอยากเลย ต้นกระท้อน ต้นกระท้อน จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ
มีแต่เข้าวัดจะเย็นนี่เข้าวัดออกร้อนเลยทีนี้ เป็นปีร้อนๆเลย
รออิหยัง
อ่ะ
อิหยัง
นั่งท่าติล่ะ
บ่บ่ก็มันเย็นอยู่ ก็เปิดซักผ้าโลดบัดนี้
มันบ่มีหม้องวาง
บ่มีจั่งใด นั่นเด้ก็วางเทิงขอบโอ่งน่ะก็
ตกกัน
บ่ตกดอก มันร้อนอยู่ในห้องน้ำ เดี๋ยวก็ตุย วัดมันเย็นอยู่ เอาละครับพี่น้องครับ ส่ำนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะครับ เปี๊ยกลำเพลิน Official พระเอกหนุ่มเสียงอ้อน เปี๊ยกพงศธร สวัสดีครับ